เย้ สวัสดี Day 5 ถือไว้
บ้า
เอ้ย Day 3
They say stop
ต้องติดกับเราทุกวันเลย
ข้าวไม่กินเลยเที่ยงแล้วหิว เร็วๆหิว
ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
โอเคนะ
บ๊ายบาย
내 주변 친한 언니들부터 친동생
สวัสดีความร้อน เราไปประตู 5 กันไปเดิน
ไป
เดินนำเลย
오지도 않는 문자에 오래 괜히 마시지도 못하는 술에 취해서 전화기만 들었다 놨다 내 맘속에
หิวมาก หิวมากๆแพ้คุกคือดา
ในแดดที่ร้อนก็ยังมีความเย็นที่หลงเหลืออยู่
ไม่ แต่เช้าจะเป็นผู้หญิงอะเอาแบบนี้ค่ะ
เนี่ย
กลางคืนจะเป็นเด็กวัยรุ่นผู้ชาย
แบดๆนิดนึง ดูเหมาะกับร้านอย่างนี้ดี นี่คือสถานีไฟฟ้าที่เราขึ้นลงกันทุกวันนะดงเมียง อ๋อถ้าไม่มีแดดก็เย็นอยู่แล้วล่ะแน่นอน เราก็เลยสามารถใส่ชุดนี้ได้
ขึ้นไหนเอ่ย
ตอนนี้เรา จะไปที่รางสีน้ำเงินสายเบอร์ 1โซลักซันนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวนั่งสีน้ำเงินไปนิดหนึ่งแล้วก็ไปเปลี่ยนสายสีเขียว แต่ว่าเรานี้จะมีแต่คนแบบชรา
เนี่ยโต๊ะเนี่ยเออ
เรานั่งสีน้ำเงินไป7 นาทีนั่งสีเขียวไป6 นาที นั่งสีน้ำเงินไปเปลี่ยนที่ซิตี้ฮอลล์ แล้วน่าจะซิตี้ฮอลล์อีก4 สถานี ไฟสีน้ำเงินไง เราสีน้ำเงินไกลนิดนึง แล้วเจอกัน อันยอง ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านไก่ตรงอีแด University แล้ว เราตอนนี้อาหารก็มาแล้ว เมื่อกี้เราออกมาทางออก2ที่มหาลัยนี่ ไก่ ที่น่ากินมาก
They say stop it 이젠 그만두라고 너를 정말
อร่อยมาก เดี๋ยวถ่ายหน้าร้านให้ดูว่าปิด แบบเป็นชั้นใต้ดินลงมา ลงมาข้างล่างอ่ะร้านมันหาไม่ยากหรอกร้านแบบอยู่ใกล้ๆร้านช้อปปิ้ง
나만 이런 건 지
네.
섞어서 섞어 믹스 섞어 서
네. 네, 감사합니다. 닭 있어요?
อันนี้เป็นมันชีสอย่างเดียวโอลี่มัน หน้าตาดู อ้วนที่เหี้ย ไม่ได้เห็นเรือมันแบบ เด็กม่วง ม่วยเป็นเจอพี่แบบมือนี้พี่บอก ในตัวว่าน้ำเย็นโควอเตอร์ น้ำเย็น 네.
파타야?
네.
너무너무 very good. 산호섬. 파타야의 산호섬. 수영. 바나나 보트. 파타야. 여동생?
네.
여기 진짜? 예. 여동생. 한 번 더. 다시 한 번? <laughs> 됐죠?
네. 예쁘다.
고맙습니다. Thank you very much.
네, 안녕히 계세요.
예, 안녕하세요.
안녕히 계세요.
Name card.
네.
Name card.
감사합니다. 안녕히 계세요.
네, 고맙습니다.
คืออาจุมาเขารู้จักแบบ แบงคอกกับพัทยา นี่ไงหน้าร้าน แล้วเขารู้จักกับพัทยาแล้วก็ฉันก็เลยบอกว่า เอ้ย บ้านฉันอยู่พัทยาเว้ย เขาก็เลยขอถ่ายรูปด้วย ตามคลิปที่เห็น
เขาบอกว่าเที่ยวคู่กันเชโก
ใช่ป่ะ
ฮันกุนะทุกคนเทโก
ใช่ป่ะ
还可以讲เมืองไทยอ่ะย่อ
อ๋อ
เกาหลีก็เจ๋ง
커피 싸요 สั่งดิ แต่ไม่หิวไม่ใช่เหรอ
ก็กินได้แต่ต้องกินแก้วเล็ก
สั่งเลยยากตรงไหน แต่สีน้องเนี่ย มึงชี้มึงยกมึงชี้เลย อีกออีกอเลย
오게 티도 티가 나 찬란 거지 원 눈부시게 빛나 빈틈이 없지 넌 내 눈에 얼마나 예쁜지 I want you 지금 이대로
หลอดใหญ่มากพูดเลย ฮะ
รู้อะไร
เอาครีมไหม อันนี้อันนี้
พูดวิปครีมตรงไหนเขาพูดวิปครีมที่ไหนเขา
ฟังเหรอ วิปครีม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 
ครีมพ่อเคลมเคลม
ครีมครีมจริงๆแต่ปลาว่าร้านนี้คงไม่มีอย่างอื่นหรอกนอกจากครีมวิปครีม
กูก็ว่าวิปครีมแต่กูเหมาะฟังไปฟังมา ครีมเกรมเกรมเกรมอะไรสัก
มาตายโอ
ไม่รู้ก็ไม่ผิดเว้ยทุกคน
มาตายโอมาตายโอมาตายโอ น่า แกล้งคนสนิทจัง ฮัลโหล ตอนบ่าย 3:24 ตอนนี้ไปเดินเที่ยวมาแล้ว เมื่อกี้ถ่ายล่าสุดตอนออกจากร้านไก่ใช่ไหม
มี่ไปทำผมมา
แล้วจะออกจากร้านไก่อีนี่ก็ ไปถ่ายรูปตรงอะไรสักอย่างตรงสวนสาธารณะเหมือนแบบที่นั่งเล่นอะแถวเนี้ย
ไม่ต้องเล่าก็ได้ สามารถติดตามภาพได้ใน IG QMIY
เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีภาพขึ้นแล้วกันภาพตึ๊ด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  มีภาพขึ้นแล้ว <laughs> ได้คนละรูปลง Facebook ลง IG กันไป แต่ถ้าว่าตรงนั้นมันมองเห็นร้านทำผมร้านหนึ่งและอีนี่ก็ยืนมองนานมากแบบว่าเฮ้ยกูอยากทำกูอยากทำ
우리가
สวัสดีหนึ่งคนที่เข้ามาดู ลาออกแล้ว เนื่องจากเอมี่อยาก ไดผมกับสระผม แล้วขี้เกียจสระเองก็เลยมาร้านทำผมแถวอีแด ไม่มีใครเลยร้านว่างเปล่ามาก ขึ้นมาได้ไงกูก็ไม่รู้ อ๋อมี password Wi-Fi ด้วย ตอนนี้สระผมอยู่ยังไม่ออกมา ร้านทำผม ร้านทำผมที่เหมือนบ้านเราเลยไม่รู้แพงป่ะ เขาบอกตัด300นี่400กว่าครับ15,000 วอน มีคนมาแล้วมีคนมา ร้านไม่เงียบเหงาอีกต่อไป อันนี้กูปากแดงมากเลย ประเด็นคือปากแดงเพราะกินไก่
너의 발맞춰 나도
สุดท้าย เรียบร้อย 20,000 วอน 20,000 วอน
600 กว่าบาท
600 บาท ค่าสระผม600 บาท อยากฟ้องแม่จังเลยว่ามันสระผมให้600ถามว่าทำดีไหมดีไหม
เขาสระแรงดี เขาสระแบบอย่างนี้เลยแล้วเขาเป่าเร็วมาก
แล้วทรงผมอ่ะ
ก็ดีชอบมันก็เหมือนกันทุกร้าน
600ไม่คุ้มเลยสระเองคุ้มกว่า หอมเลยอ่ะ ดีไหมดีไหม กินมาคนมาเลย แล้วก็ เอมี่ก็ปวดฉี่แล้วก็อยากหาห้องน้ำเข้า มันก็เลยต้องมา Coffee Bean
รหัสหนึ่งอะไรนะหนึ่ง
1544ที่ใบเสร็จ มาที่ Coffee Bean เพราะห้องน้ำอยู่ข้างล่างก็จริงแต่มีรหัสล็อกอยู่ต้องซื้อกาแฟถึงจะรู้รหัส ก็คงนั่งเบื่อๆจนถึงเย็นๆกว่านี้นิดนึงแล้วคงไป commonground ซึ่ง commonground ไปไงเราก็ยังไม่รู้ พยายามนะไปคอมกันจะถ่ายให้ดูแต่ไม่ลืมถ่าย วันนี้ถ่ายน้อยมากเลยดูดิ แต่วันนี้ไม่ทำอะไรจริงๆนะเดินเที่ยวแบบงงได้ถุงเท้ามาเนี่ยถุงเท้ามาโชว์16 คู่
มันเยอะมากเลยเดี๋ยวค่อยกางที่ห้อง
คอฟฟี่บีนี่คนเยอะมากไม่มีโต๊ะนั่งต้องรอคนลุกแล้วแบบเสียบเข้าเลยอะไรเงี้ย ชุดกูดูหนามาก แล้ววันนี้กูเดินจนเหงื่อแตกเลย
ใช่เหงื่อแตกวันนี้จักรแลเปียก
ร้อนมากเลยแต่ก็ดีกับเมืองไทยแหละ ก็ต้องมาหาร้านกาแฟนั่งหาแอร์อยู่แล้วเขายังคงหาอะไรเบาๆกินเพราะวันนี้กินหนักมากแล้วกินไก่ไป 1,500 แคล เย่เราออกจาก Coffee Bean แล้วเดี๋ยวเราไปฮงอีกก่อนฮงอีกมีที่ที่เอมี่อยากไป ที่หนึ่งเป็นร้านแบบคาเฟ่
ผู้ชายดีเลยไป
มันใกล้จากที่นี่ด้วยแค่2สถานีเอง เย่เราจะไป อีกก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไป commonground เส้นเดียวขึ้นเส้นเดียวกันไม่ต้องเปลี่ยนสาย
เอออยากได้รองเท้าเมื่อไหร่จะหารองเท้าเจอ
แต่ไม่มีก็คือไม่มีแหละไม่ได้หรอก
บันไดเลื่อนที่ยาวมาก กิ้งลงไปมันจะขึ้นยังไงตายแน่นอน
มาแล้วมาแล้ว ลงมาแล้วมาพอดีเลยแล้วผ่านชินชอนแล้วก็จะลงฮงอิก University มันติดกัน ทางออก9เฮ้ย แต่ถ้าเราจะไป ถือให้หน่อยขอครับกางเกง
ชัวร์ เอ้าตกลงชัวร์ไหม
เย่ รถไฟมาแล้ว เราไปไหนเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่ฮงอิกนะฮะ เรามาถึงสถานีแล้วต้องไปชาซู ซึ่งคือสถานี แต่เพิ่งออกถ้าเพิ่งออกได้เที่ยวที่นี่แน่ อ๋อโอเคตามมา นั่งไปอีกสถานีหนึ่ง อยู่อีกคนละเส้นเลย เราไปอีกเส้นหนึ่งตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีอะไรวะเหี้ยไม่รู้ชื่อ แต่ว่าเราต้องไปสาย6สีน้ำตาล มันขึ้นทางนี้ปะวะใช่มันเขียนไว้สีน้ำตาลไม่เคยมาสถานีนี้เหมือนกัน ผู้ชายดีมาก เมื่อกี้ ไปไหนอะ
เนี่ยข้างล่างอ่ะ
คือกูไม่แน่ใจฝั่งเราจะเดินหากัน เราตรงนี้ ถ้าไม่เราตรงนี้ อยากไปแต่งี่เง่าคืออะไร ซึ่งแล้วก็มาสถานีที่เราไม่เคยมาแล้วก็หลงจ้า ถูกมั้ง น่าจะถูกแหละมั่ว ถูกแล้วเว้ยใช่เลยสถานีเดียวก็จะถึงที่หมายเราแล้ว เย่เราออกมาแล้ว เราจะไปออกทางออกหนึ่งกันแล้วเดินตรงไปแล้วก็จะเจอร้านชิคๆที่แบบไม่น่ามีคนมาเพราะสถานีมันแปลกๆไม่เคยมากูบอกเลยว่ากางเกงสแล็กใส่สบายมาก ที่นี่เขาเดินทางซ้ายกันนะ เดินซ้าย คือรถไฟฟ้าที่นี่มันจะลึกไปไหนแม่งหลาย layer มาก ผู้ชายเยอะมากผู้ชายเยอะมากสถานีนี้
มาก กูเริ่มเชื่อผู้ชายแล้วที่นั่งมาเพื่อนกู เสื้อดำใช่ไหมล่ะ
เพื่อนเสื้อดำเหรอ อิว นากานุนจ เจอความร้อนอีกแล้ว เราเปิดแผนที่เพราะเราไม่รู้ทาง เราขึ้นมาที่ไหนก็ไม่รู้ที่ว่าไม่มีคนเลย ไหนดูซิ เราต้องเดินตรงไปมั้งครับนี่นะ
เขาด่าอีรถเต่าคันนี้เป็นเหี้ยอะไร
เดินตรงไป เดินไปจนเจอสายแล้ว
เฮ้ยร้านน่ารักคือที่นี่ดีอ่ะที่ไหนอ่ะ
ที่นี่คือที่ไหน ขอเลยคอมเมนต์ที่นี่เลย
แบบแพนที่
โหสวยมากที่นี่ คือแบบ ขอเลยคอมเมนต์ที่ใหม่น่าจะมาเลย เวลาที่นี่ดีนะ
คนก็ดี
햇살 좋은 아침
มาอยู่
오늘은 그대 만나는 날 어제부터
โอ
ดีอ่ะ
้ คือตรงนี้ดีมากพอเสร็จปุ๊บเราถึงซอยแรกแล้วซอย
คือไม่ต้องเที่ยวตามหรอกนะบางทีมันก็เหนื่อยเกินไปกับการเดินทางมาแค่5-6 วันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหนื่อยเกินไปก็มาต้องมา10 วัน
แล้วเราจะมาซอยนี้
ดูดีอ่ะ
กี้ปุกกี้
ชาชินอานาเดอเด อ๋อ어떻게 가요 ทางไหนต่อละมึง
นี่ชอบมากหรอก
อ๋อเป็นตัวเอง가요
ชอบบ้านหลัง
ได้ แคบม่วง เขาอยู่ให้เราไปก่อนเลย คือมันแคบมากอ่ะ ถนนมึงนอนก็เต็มตัวแล้วมึงจะขับรถเข้ามากันได้อีกเหรอเดินตรงไปใช่ไหม ไม่ก่อนหรออ๋อน้องมือไปตา
เลยอ่ะ
มีสตาร์วอร์ด้วย ฮยอนแด
หุ่น หุ่นแดงหุ่นใดนั่นเอง
คุณแดบ้านเราไม่มากระลองกันด้วย คือร้านดีและสวยมากแบบ ดูดิ มันคือร้านสไตล์เกาหลีอ่ะ
มันถ่ายรูปกันเยอะมาก คือมันแบบว่า slow life มากๆเลย
ใช่ดีมากที่เรามาที่นี่กันพอเรามาตามแบบทวิตเตอร์เมื่อกี้เปิดปุ๊บมาปะ
เพราะว่า คือเราไม่
ไม่มีการวางแผนเลย แล้วรู้สึกว่าจะเข้าไปในซอยข้างหน้านี้ ที่มีคนเดินเข้าไป2 คนนั่นแหละ ตามนั้นเลยตามมาตามมา ร้านนี้เลยฮอนยอง ชั้นบนชั้นบน เฮ้ยคนไม่มีขึ้นไปกัน คอนทอยเนอร์ ขึ้นไปข้างบนเลย หรอคนเยอะมาก เราไปนั่งร้านอื่นไหม มันไม่มีที่นั่งอ่ะเราก็ต้องไปที่อื่นแล้ว เราก็ได้แค่มาเจอมองเฉยเต็มมากร้านเต็มอ่ะ ไปร้านข้างหน้าปะ ข้างบนคนเยอะมากแต่ร้านข้างล่างไม่มีคนเลยทำไมความแตกต่างมันเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปก่อนนะ เอาว่าเป็นว่าร้านอยู่ตรงนี้อาจจะมาวันอื่นถ้าคนมันน้อยกว่านี้นี่ก็วันธรรมดานะแต่มันมา4 โมงไงเดี๋ยวเราจะรอบหน้าเราจะมาให้เร็วกว่านี้มาแต่เช้าเลย เพราะมันน่านั่งดีเหมือนกัน สวัสดี เรามาถึง commonground แล้ว
ฮัลโหล
แล้วเราก็
สัตว์หิวมากสัตว์เค้กไปหนึ่งก้อน
ซัดเค้กไปแล้ว เหลือแต่วิญญาณเค้กเดี๋ยวเรา insert ภาพเอาแล้วเดี๋ยว
ตึง
นั่นแหละ เอาเป็นว่าเค้กเป็นเค้กที่อร่อยมากมากิน2 รอบแล้วโคตรชอบเลยชื่อโคมาวอเค้ก
ก็คือเค้ก shortcake สตรอเบอรี่
ก็คือตอนเค้กสตรอเบอรี่ธรรมดานี่แหละไม่รู้อะไรทำให้ที่นี่อร่อย
ที่อื่นก็แบบนี้แหละ
แล้วก็กินอเมริกาโน่เหมือนเดิมคือวันนี้กินกาแฟไปหลายแก้วแล้ว กินจนแบบคืนนี้นอนไม่หลับแน่นอนแต่คืนนี้ก็ต้องแก้งานกันต่อไปที่นี่มีอะไรเหรอ ที่นี่มีร้านขายเสื้อผ้าผู้ชายมีทุกที่
ผู้ชายดีมาก
ทั้งประเทศเลยดีหมดไม่ต้องเลือกเลย 80% ดีไม่ต้องเลือกมากอ่ะผู้หญิงหน้าเหี้ยก็ได้ผู้ชายหล่อ
ก็เพราะผู้ชายมันเหลือเฟือไง
ผู้หญิงประเทศนี้เยอะนะแต่ผู้ชายมันเหลือเยอะมากเลยอะ
ชอบก็จับเลยใช่ไหมไม่ต้องแบบกลัวว่าเป็นเกย์หรือเป็นตุ๊ด
ไม่ถึงเป็นก็มีเมียผู้หญิงก็ได้ก่อนอยู่ดี
พ่อแม่จะได้แบบไม่สงสัยกระใสกระเสริมกระใส
แต่อีกสัก5 ปีน่าจะรอดตายแล้วคิดว่างั้นเพราะประเทศนี้ประเทศที่แบบว่ารับวัฒนธรรมอเมริกันเยอะมาก เนี่ยรีวิว เมื่อกี้ไม่ได้พาเลือกเค้กเลยอ่ะ มันมีเค้กใส่ลุงที่นี่ดังมากเค้กใส่ลุง
อร่อยไหมมึงไปสั่งมากิน
ดูดีดูข้างนอก สวยมาก ที่นี่มีอาหารไทยด้วย ชื่ออะไรไทยกิวไทยกิวสักอย่างหนึ่งวันนั้นเดินผ่านแล้วทีหนึ่ง มีรูปด้วย insert ได้ รูปจากคราวที่แล้วนะ ตอนเดือนธันวา
ที่เจอร้านอาหารไทยเหมือนกัน
อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
มึงไปลงไหนมา
มันอยู่ใกล้ๆฮงอีก แต่ตรงนั้นดีมากเลยที่ถ่ายให้ดูอ่ะ แล้วมันมีรูป insert แหละ รูปแบบบรรยากาศ ใกล้ๆฮงอีก University คือมันเดินได้สรุปตอนหลังก็เดินทะลุกัน
อยากจะเปิดอยากจะทำกระทู้เลยอ่ะพอเจอที่นั่นอ่ะแบบเห็นแล้วแบบอยากให้ทุกคนมา
คือมันเป็นแบบ
คือมันเป็น slow life มากๆคือเป็นคาเฟ่ที่แบบนั่งแบบนั่งชิลแบบเนี้ยแต่ว่าแบบว่าร้านไม่แบบว่าน่ารักเงียบๆซอยเงียบมากแล้วมันก็มีแบบร้านแบบเป็นร้าน gadget แบบว่ารองเท้าอะไรเงี้ยสวยมากเยอะมากใครอยากได้พวกจอแดนหรืออะไรเงี้ยไปหาได้ก็เคยอยากได้จอแดนเหมือนกันแต่ก็ไม่เห็นว่าที่ไหนจะมีขายก็เลยเห็นที่นี่แล้วก็อยากบอกทุกคนไงเผื่อมีคนหาอยู่
รอบนี้มาแบบเป็นทริปประหยัด ไม่ต้องยุ่งกับผมกูไม่ชอบ
<laughs>
เดี๋ยวมันเป็นเส้นไม่เอา มันไม่ยุ่งยุ่งชอบยุ่งเล่น
อันนี้เป็นถุงเท้าที่ซื้อมาจากอีวายแดฮับโกก็อีแดแหละ
เอาใหม่
คู่มูมินอันนี้ผู้ชายนี่ผู้หญิงสีขาวธรรมดาแต่ว่าแบบขอบเป็นแบบหัวหมา อันปังแมนขอบก็เป็นอันปังแมนนะคะซอมบี้นี่ก็มูมินเหมือนกันขอบสีชมพูน่ารัก
ที่สวยๆเมื่อกี้ชื่อชางซู
เจจอนนะ
ชังซู สถานีชังซูทางออก1หรือ3นี่แหละจำไม่ได้
อันนี้ตัวอะไรไม่รู้อะแต่ซื้อฝากคน นี่เป็นแฮมเบอร์เกอร์นี่เป็นเอลโม่พาซื้อเองก็มีหมา ซื้อให้เพื่อนเรา
ต้องคือกี่
เรื่องคน เดี๋ยวอยู่จีจีนั่นเองชิชิ
ที่อื่นไม่มีแน่นอน <laughs> ต้องซื้อที่นี่
มีแต่แบบในแฟนเพจหรืออะไร อันนี้เป็นหมาเหมือนกันหมาเอิร์ธอันนึงแล้วก็หมาเอมี่ซื้อให้เอิร์ธเนี่ยแอะแอะ
ทุ่งนา ทุ่งนาตึก
ไม้กับพอลลี่
สีรูปปลอมมาก
นี่แหละแค่นี้แหละแล้วก็แบบอารมณ์ไหนไม่รู้เข้าไปในหมา แล้วก็ไปซื้ออันนี้มา ซึ่งรกกระเป๋ามากซื้อทำไม ขอกลับมีอาหารมา
เออ ห้องน้ำที่นี่สวยมาก
난 아직까지도 너에게 끝내 하지 못했던 그 많았던 말들이
ก็เดี๋ยวพาไปเดินเที่ยวแล้วกันนะ ที่เราก็เดินรอบๆมาก็ ไม่มีอะไรเป็นร้านประมาณนี้ มีร้านโทรศัพท์ซะส่วนใหญ่แล้วก็ ร้านอาหารกับพวกไนกี้พวกอะไรพวกนี้ นี่คือบริเวณรอบๆของมันกล่าวสถานีอะไรก็ไม่รู้มาอะไรสักอย่างหนึ่ง ทุ่ม 36แล้ว ไปไหนต่อกลับไหม ผู้ชายดีมาก โอ้ตรงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้สวยดี
อืม
สถานีนี้เป็นสถานีไฟฟ้าที่แบบไม่ได้อยู่ใต้ดิน คนน้อยมากสถานีนี้ หรือว่า อ๋อคนก็ไม่น้อยแหละ แล้วไปเจอกันที่ห้อง 안녕 ครับ안녕
안녕
เนื่องจาก
지금은
지금
배고프다.
우리 อะไรต่อ
배고파.
อยู่ไม่รู้อ่ะ อยู่ตอนนี้อยู่ แถว DPP มากินข้าวกัน ไปแล้วเอ้ยกลับห้องไปแล้วเมื่อกี้ แต่ ก็อยากเดินไง <laughs> อยากเดินมาไกลไงมาไกล มาหาอะไรกินอร่อยมากประเด็น
อย่าเสียงดัง
อันนี้คืออร่อยมาก จริงๆ
พูดเกาหลีมาตลอดทางเลยเหมือนเขารู้ว่าเป็นคนไทย
คนไทยอยู่แล้วเขารู้หมดอ่ะ แต่เขารู้แหละ ขอกินข้าวก่อนนะแค่โทรหา ฮัลโหล
สวัสดีจ้ะ ตอนนี้เราอยู่ที่คลองเป็นคือตรงไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้แต่มันชันมาก กูเคยข้ามมานี้มาแล้วทีนึง
ระวังนะ
แล้วกูก็ถ่ายคลิปแบบนี้
มึงเอาถุงมาไหม
เหมือนกัน อันนี้โอเคนซานาโย
앉아요?
ว้าวมี
앉 아, 앉아, 앉아.
อันจ้ะ น้ำใหญ่มากเลย
냄새. 물 냄새.
อันยงอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ซื้อสตรอเบอรี่มา
ไม่ต้องหยิบมาเดี๋ยวหยด
ไม่หยิบไม่หยิบมันเน่ามากเลย
คือเจอสตรอเบอรี่ขาไปเว้ย แล้วเอิญบอกแล้วแบบมองไปที่ป้ายแม่งกล่องละ1,000 วอน ตอนแรกเห็นแค่แบบกล่องละ1,000 วอนเราก็เลยแบบเฮ้ยขากลับซื้อ
ก็เลยกินข้าวก่อน
แล้วก็ขากลับก็แบบอยากกินสตรอเบอรี่มากเว้ยก็เลยแบบรีบๆกลับมาแล้วแม่งเขียนว่า2แพ็คอะ1,000 วอน มันไม่ใช่แพ็คเดียว1,000 วอน
500 วอนต่อกล่องอ่ะแล้วกล่องแบบกล่องใหญ่อ่ะกล่องที่เขาขายกันแบบ
อืม
3-4 พัน 7,000 วอน
กล่องละ 15 บาทอ่ะ คือแม่งรีบขายมากเว้ย
ถูกไปไหม
ก็น่ะแปลกๆแล้วก็เลยแบบ
แล้ว
ไอ้เฮียรีบขายให้หมดวันนี้แน่ๆเลย
ระหว่างทางแล้วก็เจอแจก
อาจจะหลายวันมาก่อนแล้วป่ะ3,000 2,000แล้ววันนี้ก็จนสุดท้ายมันก็1,000 อะไรอย่างเงี้ย
เหลือ 500เอง
<laughs> ซึ่งมันก็กินได้กล่องละประมาณ กี่เม็ด <laughs> แล้วมันสุกมาอยู่แล้วใช่ไหมเละๆมัวแต่พูดอะไรก็ไม่รู้น่ารำคาญมากเลยแล้วก็เดินเดินแกว่งแกว่งแกว่งกลายเป็นแยมสตรอเบอรี่เลยจ้า
ไม่รู้แล้ว เละ
น้ำหยดติ๋งติ๋งติ๋ง
สตรอเบอรี่เว้ยนี่คือสภาพสตรอเบอรี่เว้ย
คืออันนี้คัดกินไปแล้วเว้ยคัดก็คือกินไปแล้ว
คือแบบเละมากแล้วแบบมาถึงห้องก็หกเต็มห้องเลย แต่ก็แบบเก็บไปแล้วเช็ดเรียบร้อยแล้วมันก็หกอีกพอ
อุ้ยจาจังเหมี่ยนอร่อยมาก
ไหมนะ เออแต่ต้องมีอีกร้านหนึ่งที่อร่อยเหมือนกันถูกกว่าด้วย5,000
ฮัลโหล ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงคืน51 ตี 1เกาหลี เรายังไม่ได้อาบน้ำกัน แล้วเราทำอะไรกัน ตอนแรกๆอะเราดูรายการของแกมมี่
เรา
<laughs> ดูไปดูมา
รายการอะไรขึ้น
อยู่นะ green screen ไปอีก
ใช่
<laughs> ถ้าใครติดตามว่าปัจจุบันพวกเขาเป็นยังไง บางคนดีขึ้นก็ดีขึ้นเลยนะ บางคนไม่ดีก็แบบ แค่นี้แหละแล้ว มีอะไรติดตามในทวิตนะ
Gimme, gimme, gimme. One, two, three 자꾸 끌리겠지.